รายงานของ China Pipeline ระบุว่า ยอดส่งก๊าซสะสมของท่อส่งก๊าซทางเหนือและใต้ของจีนได้ทะลุ หนึ่งแสนล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งสามารถส่งก๊าซธรรมชาติให้กับประชาชนกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนตลอดเส้นทาง ท่อส่งก๊าซนี้เป็นส่วนหนึ่งของท่อส่งก๊าซธรรมชาติจีนและรัสเซียในสายตะวันออก ซึ่งเริ่มต้นที่เมืองเหยเหอ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนติดกับประเทศรัสเซีย ขนส่งก๊าซธรรมชาติจากไซบีเรียลงใต้ไปยังเซี่ยงไฮ้ ซึ่งเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและการเงินของจีน ท่อส่งก๊าซนี้ถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานที่สำคัญของจีน แบ่งออกเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ โดยส่วนภาคเหนือเริ่มดำเนินการในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีกำลังการส่งก๊าซเริ่มต้น สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ในปี สองพันหกสิบเจ็ด เมื่อทั้งสามส่วนดำเนินการอย่างเต็มรูปแบบ ปริมาณการส่งก๊าซต่อวันจะเพิ่มขึ้นจากเดิมถึง หก เท่า